นี่ลูก
น่ารัก อุ้ยหิวใช่ไหมลูก
โอ้ย
หิวใช่ไหม ระหว่างทางนะคะเราจะไปที่ เขื่อนป่าสักนะคะเราเจอน้องหมาค่ะทุกคน อุ้ยหิวใหญ่เลย มาลูกมากินเยอะๆเร็ว นี่แย่งกันแล้วข้างใน <laughs> นู่นน่ะออกมาออกมาออกมาแต่ลูกมันตัวอ้วนมากเลยนะ ไปแล้วแม่ได้ไก่ชิ้นหนึ่งไปแล้วค่ะทุกคน
นะวันนี้ผมนะครับผมน้าชายนะผมฟิชชิ่งอินดี้นะครับผมวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้าๆมาออกหมายเขื่อนป่าสักนะครับผมก็จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่เขากางเต็นท์กันนะครับผมทีนี้เราก็อยากได้บรรยากาศที่แบบความสวยงามอยากให้แม่บ้านมีคลิปในการถ่ายรูปให้มันสวยๆด้วยแล้วก็เราก็มาลุ้นดูนะครับว่าตรงนี้มันจะมีปลาหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวพิกัดจุดยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้มาถึงเนี่ยจะ6 โมงเย็นแล้วนะผมกะว่าจะตีไว้สักชุดหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราตีเสร็จเตรียมของเสร็จเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะผมโอเคครับวันนี้บรรยากาศดีนะผม ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนะครับผมโอเคครับ
ได้แล้ว
นายมีปลาจริงเหรอ
ได้ไหม ได้ไหม อยู่ไหมพ่อ อยู่ไหม
ปลาจริงเหรอ
ฮะ ได้แล้วค่ะ
ปลาอะไรพ่อ
ไม่รู้ปลากระมังหรือเปล่า
นี่มัน
เกี่ยวกัน
เกี่ยวกันเหรอ
เฉย
มีเปล่า
เกี่ยวกัน
ไม่มีเหรอ เฮ้ยปลาอะไร
ปลาอะไรอ่ะ
กระมัง
ฮะ
กระมัง
อ๋อกระมัง
โอเคครับ
ได้แล้วนะคะ
เพิ่งเตรียมอุปกรณ์เสร็จนะผมมาแล้วแต้มแรกนะผม ปลาเขื่อนป่าสักนะผม ครับ
ขยับเข้าไปใกล้ๆดิ
แม่รอจุดยากันยุงให้หนูหน่อย
ตอนนี้ วิว มันกินเหรอพ่อคันนี้
วิ่งแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ย
แม่ถ่าย
ตามไม่ทันก็แล้วกันจะวิ่ง
มี
ได้
หนี
โอ้ อีกแต้มหนึ่งแล้ว ใช่ไหมคะแต้มที่สอง
โอเคมาอีกแต้มแล้วครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับหมานอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเรามาต่างถิ่นต่างแดนเราจะเจอของใหญ่หรือเปล่านะผมเรามาลุ้นกัน
มีแต่คนเข้ามากางเต็นท์กันนะทุกคน
ทำไมก็มันไปใกล้ๆดิ โอ้ยกินกางเกงเหม็น
ไหนมีน้ำหนักไหม ตักไหมตักไหม
เหมือนมีอะไรติด
เหรอ
กระมังมีไหมเนี่ย
โอ้ กำลังสวยอยู่นะผมไม่แต้มครับผม ดีครับ โอเคเย็นนี้ก็เก็บแต้มได้แล้วนะผม โอ้
อุ้ย ไม่เห็นนะใช่ไหมจับดิ
ไม่อยู่อ่ะ
เออ โอ้เป็นไหมเก่งยกขึ้นให้เห็นพี่อ้นลูกโอ้
เหมือนอยู่เหมือนอยู่
อยู่ไหม
อยู่
โอ้ยเอาดีๆที่จำบนอย่างนั้นเดี๋ยวช่างเดี๋ยวคนดูเขาจะงง
ปลาแล้วเหรอ
นี่ไงเอาเขาเห็นปลาเร็ว
ตะเพียน
อยู่นี่
ไปให้กล้อง
ใช่ไหมไปให้
นี่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนนะ
โอ้ยอย่าถุงสิ
เหมือนตะโก
เอาจับดีๆนิ่งๆค่ะ ได้แล้วนะคะหนึ่งแต้
นี่
ม
หนึ่งตัว
พาคุณหน่อยพา ปลาอะไรครับปลาอะไร
อะไร บาปะเพียน
ปลาเพียนครับ
โอเค
เหมือนจะมีไซส์นะผมเหมือนจะมีมานะผม เหมือนจะมีแต้มมา กำลังนั่งกินข้าวอยู่ โอ้ยกำลังไซส์สวยๆเลยผมนี่ ก็ถือว่าไม่เงียบนะผมเพิ่งลงเบ็ดตอนช่วง6 โมงก็ได้มา 3-4 แต้มนะผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศ ในยามค่ำคืนนะผม ลมเย็นอากาศเย็นสบายนะผมแต่เปิดไฟไม่ค่อยได้นะผมแมลงเยอะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะมีแต้มใหญ่ๆสวยๆให้พี่ๆน้าๆดูหรือเปล่านะครับผม ครับผมก็สวัสดีพี่ๆน้าๆยามเช้านะผม ก็วันนี้เราจะเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะผมหลังจากเมื่อวานนี้เรามาถึงเย็นๆก็ได้ตีเบ็ดไปนะผม ก็ตอนกลางคืนก็ไม่มีผลงานนะผม ก็จะมี ก็ช่วงเย็นตอนตีเบ็ดเสร็จก็ได้มา 4-5 แต้มนะผมเป็นปลากระมังนะผม ก็เดี๋ยววันนี้ทั้งวันเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะผมว่าวันนี้เราจะไปเจอของใหญ่หรือเปล่า เราจะได้อะไรทำกับข้าว ก็ส่วนเรื่องการนอนที่เรานอนอยู่เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะผมโอเคครับ ก็ที่นี่นะผมเมื่อคืนที่เรานอนก็อากาศเย็นสบายดีไม่ต้องใช้พัดลมนะครับผม ส่วนหัวค่ำก็จะมีแมลงเยอะหน่อยนะครับผม ก็กลางคืนไม่มียุงเย็นสบาย ก็จะมีชาวบ้านเข้ามาลงตะข่ายมาลากอวนลากอะไรเขาอยู่แต่ก็ดีนะผมชาวบ้านที่นี่ถือว่าน่ารักครับผมเขาเห็นเบ็ดเราเขาก็ ไม่ได้มานะผมตรงที่เบ็ดเราตก เพราะว่าส่วนตรงเนี้ยมันเหมือนกับว่าส่วนตรงที่เขา กางเต็นท์ด้วยตกปลาด้วยนะผมแล้วก็เป็นชาวบ้านเขาหาปลานะผม ก็ถือว่าน่ารักกันดีครับเมื่อคืนนอนก็โอเคเลยครับผม นะครับผมก็จะมีเพื่อนอยู่ห่างๆนะ ฝั่งตรงนู้นก็จะมีรถมานอนด้วยกัน ก็นี่ ส่วนที่ใครจะมาก็ต้องเตรียม1ไฟ2ก็ส่วนห้องน้ำนี่นะผม กำลังไซส์สวยๆเลยครับผม นี่ มาแล้วแต่เช้ามาหนึ่งแต้มครับ ปลาดึงแล้วครับปลาดึงแล้วครับ โอ้ยตะเพียน ตะเพียนโบโบ้สวยๆเลยครับผมทุกคนโอ้โห ปลาเขื่อนป่าสักโคตรสวยครับผมนี่ เช้ามาก็เพิ่งโยนเบ็ดลงไปก็เอาดีนะผมก็ถือว่ามีลุ้นครับผมเป็นหมายที่แบบว่ากางเต็นท์ตกปลาได้ก็ถือว่าโอเคครับผม เราได้มาตกปลาแม่บ้านครอบครัวได้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวมานอนก็ถือว่าโอเคนะครับผมกับหมายนี้หมายฟรีนะผมหมายฟรีไม่เสียตังค์นะผม อยู่ฝั่งตรงข้ามองค์พระนะผม โอเคครับ
เอา ได้อีกแล้ว วิ่งเกือบไม่ทันเลยนะคะ อยู่ไหม หลุดเหรอ กินแรงมากเลยนะเมื่อกี้ คันโยกเลยนะ โอ้ แสดงว่าปลาเขานี่ฉลาดมากเลยนะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้นะคะทุกคนแต้มนี้ไม่ได้ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไป ก็ถือว่าไม่เงียบเหงานะคะ ถือว่าพอได้ลุ้น
มาครับพี่ๆแล้วนะหลังจากที่เราเฝ้าปลามาก็สายๆก็ได้เวลากินข้าวแล้วผม วันนี้ก็มีแม่บ้านทำกับข้าวนะ ทำหมูทอดเมื่อวาน แกงลาวส้มตำ นี่ครับฟินๆมาอยู่ข้างนอกอย่างนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์มานะครับเตรียมไม้ครบแก๊ส ครบสากก็เหมือนกับเรามาปิกนิกครับผมก็มาปิกนิกมาตกปลาก็ถือว่าโอเคครับบรรยากาศ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นดูว่าตอนกลางวันเราจะมีของใหญ่ หลงเข้ามาหาเราหรือเปล่านะครับผม โอเคครับมา ลุย กินข้าวกัน นี่ครับขนาดเก็บเบ็ดอยู่ก็มาครับผมแต้มสวยๆครับผม มาเรื่อยๆอยู่ครับผม ปักที่ดึง
โอ้ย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  ได้ไหม อยู่ไหมคะ โอ้ย ทำไมมันกิน
แถวหญ้ามั้ง
อ๋อ
แม่อยู่ดีๆมันมุดเข้าไปแล้ว
เมื่อกี้ดึงอย่างแรงเลย
แม่มันมุดเข้าไปแล้วอ่ะ
ช่างมันเถอะ
ป่า
หัวที่หัวต่ำ
ก็ยังเป็นกำมังอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวรอของใหญ่นะผม
แม่
แม่ปิดแล้วเปิดใหม่เลยแม่
นี่คือแหละ
เอานวล ลวกหรือยังไง
แบ่งกันคนละคนละอันนะ
คู่เลยครับผม โอ้
สองตัวเลย
นี่ครับ สองตัวเลยครับผมแพ็คคู่เลยครับมัน มาเล่นไปเล่น
เสียงดังอุ้ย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 โต๊ะโต๊ะโต๊ะเต้นก็อุ้ยอุ้ย เอาเร็วเร็วแม่จะถ่ายคลิป
มาเป็นคู่เลยครับ มาอีกแล้วครับผมปลาทูครับผมมาเป็นคู่เลย โอเคครับอยู่ที่ไหนเราก็หมานนะผม
แพนกล้องดิอ้น มองเห็นไหม ทำไมมันกินแรงจังเลย
มาทีไรมีเป็นคู่ทุกทีเลยครับผม
กินค่ะ
โอ้โหมัน
กินปลากินปลา
เอาแล้วอยู่แล้ว
เขาเมื่อวานตอนที่นอนโอ้ยเสียงอย่างดังโคตรเยอะ
ของใคร
พ่อ
โอ้ยตัวสวยๆแล้วครับใหญ่ๆเลยครับผมดังไหม
ดังต่อเนื่องด้วย
เหรอ เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กำลังใส่สวยๆเลยครับ
กำลังไม่แต้มแล้วครับผมนี่
ไปกันครับ
ก็ถือว่ากินจัดอยู่ครับผมแต่รอปลาใหญ่อยู่นะครับผม ส่วนเฝ้าไป
แล้วก็ทำแบบนี้ ออกมาจากแม่ ที่บ้าน
กำลังใช้สวยๆ อะไร
หนึ่ง
อุ้ย
ตะเพียนก่อนนะ เป็นพูดแล้วครับ
ตะโกกเหรอ
ตะโกก
เนี่ยว่าแล้วทำไมดึงแรงตะโกก
นี่ มาครับผม มีตะโกกแต้มตะเพียนแต้มครับผมโอเคครับปลาแม่น้ำป่าสักเอาอ้น อยู่ป่ะ กินไม่หนักมากน่าจะเป็นกำมังนะทุกคนกำมังเข้า รอลุ้นแต่ปลาใหญ่นี่ก็จะบ่ายสองแล้วก็ยังปลาใหญ่ยังไม่โฉบเข้ามานะผม รอลุ้นรอเวลา กำมังไซส์สวยๆอยู่นะครับผมกำมังเขื่อนป่าสัก
นี่ครับกะละแมง โอ้ย กินตอนไหนเนี่ยพ่อ
มาอีกแล้วครับผมกินเงียบๆโอเคครับปลาเล็กกำลังเข้าครับผมวัดจนเหนื่อยแล้ววันนี้ ใครอยากมาลุ้นปลาใหญ่ก็มาได้นะผมบรรยากาศดีนะผมกางเต็นท์ได้ ตกปลาได้นะผมน่าลุ้นอยู่ครับผม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ฝูงปลาเล็กถล่มเหรอ ก็มังเล็กครับทุกคน ฝูงปลาเล็กถล่มตอนนี้ ก็จะบ่าย 3แล้วผม เดี๋ยวมันยังกินเบาๆ
ไม่ห่วงไม่ห่วงตกปลาลุกไม่ขึ้น เมาเด ไปช่วยมันดึง
มาหมุนดิ
ไป
เฮ้ย
<laughs> สองคันนะ
ไม่มีบ้าไอ้กินมันอยู่พ่อมาช้า
ดึงอย่างแรงเลยครับทุกคน ดูซิว่าจะเป็นปลาใหญ่เข้าเปล่าครับ อยู่ไหมอ้น ปลาเป็นหรือว่าปลาตาย
ปลาตาย
ปลาร้องไห้หรือปลาฮิ้ว
เอาไว้ตรงไหนเนี่ย
นี่แหละไว้นี่เดี๋ยวต้ม ไหนอ้นให้พี่ๆนะดูก่อนอ้นตัวใหญ่เปล่า
พ่อหนูรักษาปลาแบบเหม็น
ฝูงปลาเล็กถล่มนะครับผมไม่ได้ไปไหนแล้วผมเหวี่ยงตีแล้วเข้าตีแล้วเข้านะครับผมเดี๋ยวเราไปเฝ้ากันครับ
ได้อีกแล้วค่ะได้อีกแล้วค่ะปลาต้อยเอาไปกล้องนู้นด้วย เป็นเนหมดเลยใช้ของแบบราคาหรูๆอะไรแบบเนี้ยอ่ะ
เอาแล้วครับ ของอ้นก็มาอีกแล้วผม ไม่ได้พักเลยนะครับผมช่วงนี้ช่วงเย็นนะ
เราก็เลยประมาณว่า
ตั้งแต่เวลาบ่าย
พยายาม
3นะผมนี่
เก็บเงินนะคะเพื่อที่จะ
บ่าย 3มาคือปลาเล็กเข้าตลอดนะเอามาให้พี่ๆนะๆดูดิอ้น
อัปเกรดตัวเองค่ะ ไปซื้อเต็นท์นะ
เนี่ยครับผม
แต่ คือแบบความที่เราแบบ
คือเหวี่ยงไปปุ๊บไม่ได้นั่งเลยครับผม
เรามันไม่ถึงอ่ะไม่ได้ถึงสายแคมป์แบบขนาดนั้นอ่ะ
เหวี่ยงแล้วกินกินกินอย่างเดียวคือไม่ได้พักครับผมแต่ว่าจะเป็นกะละมังไซส์เล็กนะผมไซส์4 นิ้ว5 นิ้ว
ทุกอย่างมันก็ ราคา ค่อนข้างสูงคือสายแคมป์จริงๆเนี่ยราคาสูงมากทุกคน
ก็วันนี้
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย
จะได้เล็กหรือใหญ่ก็ช่างมันนะผมเรามาเอาบรรยากาศแล้วเรามาครั้งแรก
เราคิดว่าเราเอาเท่าที่เราไหวดีกว่าแล้วเราก็อยู่ในสไตล์ basic ของเราแล้วจริงๆถ้าเข้าสายแคมป์จริงๆคือทุกคนแบบ
เราได้ ปลาก็ถือว่าเราประสบความผลสำเร็จแล้วล่ะครับผม
สิ้นเปลืองมากเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับพี่ๆนะวันนี้ก็มืดแล้วนะผม ก็เราก็มานอนอยู่นี่คืนนึงนะผมก็วันนี้ตอนเย็นๆเราก็จะกลับบ้านแล้วนะผม ก็ถือว่าไฟหมดน้ำหมดก็ถือว่าอยู่ได้1วัน1คืนก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมากันใหม่นะผมแต่วันนี้ไม่มีของใหญ่เข้ามานะผมแต่ได้กำมังแบบวัดจนขี้เกียจเลยนะผมเดี๋ยวมาดูผลงานครับนั่นน่ะ เห็นไหมครับ แน่นเลยครับผม นี่ชุดนี้ยังไม่รวมที่เอาไปใส่ถังไว้นะครับผม ก็โอเคครับถือว่าปลาเข้าดีครับผม ก็คลิปนี้ก็จะลาไปแค่นี้นะผมก็ใครอยากมาก็มาได้นะผมฝั่งตรงข้ามเขาพระนะผมมีที่กางเต็นท์มีที่นอนนะผมก็เช็คอินมาเดี๋ยวผมจะลงปักหมุดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะผมโอเคครับบ๊ายบาย
แต่อันนี้สวย